ปี 2022 ประเทศตุรกีประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศอย่างเป็นทางการเป็นตุรเคีย ไม่ต้องการให้ชื่อประเทศไปพ้องเสียงกับคำว่าไก่งวงในภาษาอังกฤษ ดินแดนของชาวเติร์กนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายพันปี มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์ในหลากหลายมิติ บางก็เป็นตำนานที่เชื่อกันว่ามีที่มาจากเรื่องจริง บางก็มีบันทึกยืนยันแต่ไม่มีหลักฐานหลงเหลือ และยังคงมีสถานที่สำคัญๆอีกหลายแห่งที่ยังคงยืนหยัดท้ากาลเวลา ปรากฏร่องรอยให้เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาไปทำความรู้จักกับดินแดนแห่งนี้ให้มากขึ้นใน 8 เรื่องโบราณในตำนานเกี่ยวข้องกับตุรกีหรือตุรเคียกันครับ งานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงาน 3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน อยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. พบซากเรือโนอาห์บนยอดเขาในตุรกี พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมบอกเล่าเรื่องราวของโนอาห์และครอบครัวที่สร้างเรือขนาดใหญ่ กว้าง 22 เมตร สูง 13 เมตร ยาว 137 เมตร ตามบัญชาของพระผู้เป็นเจ้านำพามนุษย์และสัตว์ให้รอดพ้นจากน้ำท่วมโลก อันเป็นผลมาจากฝนที่ตกหนักถึง 40 วัน 40 คืน โดยตามตำนานเชื่อกันว่ายอดเขาอารารัตในตุรกีคือจุดแรกที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกผ่านพ้นไป ปัจจุบันยอดเขาอารารัตซึ่งตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 4,000 เมตร มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการอ้างว่าค้นพบซากเรือโบราณที่อาจจะเป็นเรือของโนอาห์โดยก้อนน้ำแข็งช่วยรักษาให้เรือเก่าแก่กว่า 4,000 ปี ยังคงสภาพเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามการเดินทางที่เข้าถึงได้ยากทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาพร้อมๆกับยอดเขาในอีกหลายประเทศในแถบนี้ที่ต่างก็ค้นพบซากเรือโบราณที่พากันอ้างว่าน่าจะเป็นเรือโนอาห์เช่นกัน 2. ซานตาคลอสเป็นชาวตุรกี ถ้าพูดถึงซานตาคลอสหลายคนอาจจะนึกถึงฟินแลนด์ ประเทศที่เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านของซานตาคลอส และอาจจะทราบกันมาก่อนแล้วว่าซานตาคลอสมีตัวตนอยู่จริง ซึ่งก็คือเซนต์นิโคลัส นักบุญที่อ่อนโยน รักเด็ก และมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 3 และ 4 แต่ที่จริงแล้วเซนต์นิโคลัสน่าจะไม่เคยเดินทางไปฟินแลนด์ แต่เกิดในตุรกีในตระกูลที่ร่ำรวย มีจิตใจที่เมตตาและชอบแบ่งปัน เมื่อเข้าโบสถ์ก็เป็นนักบุญที่โอบอ้อมอารีและดำรงตำแหน่งเป็นสังฆราชในเมืองไมราในตุรกี อุทิศตัวเพื่อคริสตศาสนาตลอดชีวิต และยังคาดกันว่าสุสานของเซนต์นิโคลัสก็น่าจะอยู่ที่ตุรกีเช่นกัน ส่วนแนวคิดเรื่องซานตาคลอสที่เผยแพร่อย่างกว้างขวางในตะวันตก เกิดจากการเล่าขานต่อๆกันมาถึงประวัติของนักบุญใจดีที่ชอบแจกของขวัญให้กับเด็กๆในยุโรป และได้รับการจินตนาการเสริมแต่งเรื่องราว จนกลายเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่มีชายหนวดเฟิ้มใส่ชุดสีแดง หัวเราะอารมณ์ดีอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน 3. ดวงตาปีศาจเครื่องรางป้องกันสิ่งชั่วร้าย เชื่อกันว่านี่คือดวงตาของเทพฮอรัส เทพแห่งแสงสว่างและชัยชนะของชาวอียิปต์โบราณ ซึ่งมีเศียรเป็นนกเหยี่ยว มีดวงตาข้างซ้ายเป็นดวงอาทิตย์ และข้างขวาเป็นดวงจันทร์ และในการต่อสู้เพื่อปกป้องราชบัลลังก์จากผู้เป็นอา เทพฮอรัสก็ถูกควักดวงตาออกไป ทำให้ดินแดนอายคุปมืดมิดและเดือดร้อนอย่างหนัก อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดธรรมะย่อมชนะอธรรม เทพฮอรัสสามารถทวงคืนดวงตากลับมาได้ ชาวอียิปต์จึงเลื่อมใสศรัทธานับถือดวงตาฮอรัสในฐานะเครื่องรางของขลัง ป้องกันโรคภัยและความชั่วร้าย ซึ่งความเชื่อนี้ได้ฝังรากลึกในดินแดนแถบนี้รวมทั้งแผ่นดินตุรกีมาหลายพันปี จวบจนปัจจุบันได้กลายมาเป็นของฝากของที่ระลึกยอดนิยมจากตุรกีทำจากกระจก แก้ว หรือลูกปัดสีฟ้าที่ประดับตกแต่งในเครื่องประดับของแต่งบ้านหรือพวงกุญแจต่างๆ 4. ม้าไม้เมืองทรอย ตำนานที่มีอยู่จริง โทรจันวอร์หรือสงครามที่เอาชนะกันได้ด้วยกลอุบายม้าไม้ขนาดใหญ่ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อราว 3,200 ปีก่อน โดยเมืองทรอยนั้นเดิมเป็นเมืองที่แข็งแกร่งและขัดแย้งกับเมืองสปาร์ตาของกรีก และจุดแตกหักนั้นมาจากการที่เจ้าชายปารีสแห่งทรอย ไปลักพาตัวพระนางเฮเลน มเหสีแห่งเมืองสปาร์ตามาเป็นชายา จึงทำสงครามกันครั้งใหญ่ต่อเนื่องและยาวนาน กองทัพกรีกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะต้องยกทัพข้ามทะเลมาไกล ต่อสู้ไม่ไหวจึงทำทีเป็นถอนทัพ และมอบม้าไม้ขนาดใหญ่หนึ่งตัวไว้คล้ายกับยอมแพ้ และมอบของขวัญสงบศึก แต่ที่จริงแล้วในม้าไม้นั้นซ่อนทหารเอาไว้ และเมื่อกองทัพทรอยชะล่าใจคิดว่าชนะศึก จึงเฉลิมฉลองจนเมามาย ทหารกรีกจึงออกมาจากม้าไม้ ไปเปิดประตูเมืองทรอย ให้พรรคพวกยกทัพเข้ามาพิชิตเมืองทรอยลงได้ในที่สุด เมืองทรอยก็คือเมือง Canakkale ในประเทศตุรกี ซึ่งปัจจุบันยังคงมีแหล่งโบราณคดี ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองทรอยโบราณ และมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุจำนวนมาก แล้วนำมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งทรอย พร้อมทั้งการจัดทำม้าไม้จำลองขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์อีกด้วย 5. วิหาร Artemis สิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณ วิหาร Artemis ตั้งอยู่ในเขตเมืองโบราณเอเฟซุส หรือเมืองเซลซุกในปัจจุบัน น่าเสียดายที่คงเหลือเพียงซากปรักหักพัง และต้องใช้เทคนิคในการสร้างภาพสมัยใหม่ จึงเผยให้เห็นว่าเป็นวิหารหินอ่อนสไตล์กรีกโบราณที่งดงามและอลังการ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกยุคโบราณ วิหารนี้สร้างขึ้นเพื่อบูชา Artemis เทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 5,000 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยเสาสูง 18 เมตร ถึงกว่า 100 ต้น ที่ทั้งงดงามและอลังการไปพร้อมกัน เริ่มสร้างครั้งแรกเมื่อ 2,700 ปีก่อน โดยใช้เวลานานกว่า 100 ปี จากนั้นถูกทำลายและสร้างขึ้นใหม่บนพื้นที่เดิมหลายครั้ง ด้วยเหตุผลจากความขัดแย้งทางศาสนา จนครั้งสุดท้ายมีการนำหินอ่อนจากที่นี่ไปสร้างวิหารฮาเกียโซเฟียในอิสตันบูลในปัจจุบัน 6. สุสานแห่งฮาลิคานาซัส สิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณ อีกหนึ่งเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณอีกแห่งหนึ่งในตุรกี แม้จะหลงเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังและส่วนที่เป็นฐานราก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้จินตนาการได้ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อกว่า 2,300 ปีก่อน ในดินแดนของอาณาจักรคาเรีย โดยพระนาง Artemis ที่ 2 เพื่อถวายแด่กษัตริย์โมโซลัส ผู้ที่เป็นทั้งพระอนุชาและพระสวามีของพระองค์ ตัวสุสานเป็นสไตล์กรีก ทรงสี่เหลี่ยม ตกแต่งด้วยหินอ่อนและเสาโรมัน 36 เสา ตัวยอดด้านบนมีลักษณะเป็นขั้นลดหลั่นกันคล้ายกับพีระมิด รวมความสูงประมาณ 40 เมตร น่าเสียดายที่สุสานพังถล่มลงมาในช่วงศตวรรษที่ 13 จากเหตุแผ่นดินไหว ของมีค่าและหินจากสุสานจึงถูกนำไปใช้งานก่อสร้างอาคารอื่นๆ และในศตวรรษที่ 19 จึงค่อยมีการขุดค้นเศษซากที่เหลืออยู่ โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องราวที่ Abdulthaitube รวบรวมมาได้สำหรับใครที่เคยไปเยือนตุรกีหรือตุรเคีย หรือเคยรับรู้เรื่องราวในตำนานอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับประเทศนี้ สามารถแบ่งปันข้อมูลความรู้กันได้ในความคิดเห็นเลยนะครับ